สวัสดีค่ะ Sompong Farm ยินดีต้อนรับค่ะ ขอนำท่านเข้าสู่ Sompong Farm นะคะ ด้านนี้เป็นด้านทางเข้า คุณฟาร์มคุณสมพงษ์นะคะ ขณะนี้เรานำท่านเข้ามาภายในฟาร์มของคุณสมพงษ์แล้วนะคะ เดิมทีคุณสมพงษ์ เป็นคนชอบเลี้ยงไก่แจ้ค่ะ ชอบเลี้ยงไก่แจ้ไทยมากที่สุดค่ะ แล้วพอไปพบ ไก่แจ้ไทยที่สวยๆ ก็เริ่มสะสม ไก่แจ้ไทยมาเรื่อยๆ หลังจากที่สะสมมาได้มาสักพักหนึ่งค่ะ ก็เริ่มมาสะสมไก่แจ้ สากลนะคะ อันนี้ก็โซนนี้เป็นกรง ที่มันเป็นขนาดเล็กไปนิดนึงค่ะ เราก็เลย กำลังจะเอาออกไปจากฟาร์มนะคะ สำหรับไก่แจ้ที่คุณสะสมสมพงษ์สะสม ตรงนี้แหละค่ะ ทางเข้าฟาร์มคุณสมพงษ์ ที่จริงๆ ดูเหมือนไม่เหมือนทางเข้าใช่ไหมคะ ใครล่ะจะไปรู้ ว่า ในนี้ มีทางเข้า ซ่อนอยู่ เหมือนจะลึกลับนิดหน่อยนะคะ ได้ยินเสียง แล้วนะคะ นี่เป็น ไก่โปแลนด์ค่ะ ที่ เลี้ยงไว้ดูเล่น นั่นก็เป็นแมนดารินค่ะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม ด้านในนะคะ ไก่ที่นี่ฟังเพลงจีนค่ะ และบางครั้งก็ฟังเพลงไทยลูกทุ่ง และบางครั้ง ก็ฟังเพลง สตริงค่ะ ยกเว้นเพลงสากลนะคะ ยังไม่ถึงทางเข้าอีกชั้นหนึ่ง เห็นสมาชิกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทางเข้าเหมือนลึกลับนิดหน่อยนะคะ ทางซ้ายไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แต่เราจะ เห็น สาวสวย มากมาย <laughs> อาจจะสกปรกนิดหน่อยนะคะ เพราะเนื่องจาก พนักงาน เพิ่งจะ ลาออกไปบ้างนะคะ ก็กำลังหาพนักงานใหม่อยู่ อันนี้ก็เป็น ด้านในของฟาร์มของคุณสมพงษ์ ทางซ้าย ต้องสักครู่ค่ะจะให้เจ้าของฟาร์มมาแนะนำนะคะ แล้วก็จะไปถึงทางท้ายนู่นค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนด้านขวา